หนึ่ง
เสียงปรบมือดังกังวานกึกก้องเลยค่ะ เห็น
ได้เปิดอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ท่านผู้มีเกียรติกัน ค่ะอยากเรียนทุกท่านว่านานแล้วค่ะที่เราไม่ได้เห็นภาพลักษณะอย่างนี้นะคะและเมื่อสักครู่นี้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านยังพูดว่ามั่นใจเชื่อมั่นได้มาตลาดน้ำแห่งนี้นะคะเพราะฉะนั้นตลาดน้ำแห่งนี้เราได้รับ การผ่านมาตรฐานสุขอนามัยนะคะได้รับป้ายชาพลัสเรียบร้อยแล้วขออนุญาตให้ท่านรัฐมนตรีเป็นตัวแทนประเทศ
คำว่าพลัดขึ้นมาเนี่ยหมายความว่าผู้ประกอบการต้องมีต้อง
อ่าชูนิ้วโป้งหน่อยครับอ้าวกดไลค์กดไลค์กดไลค์ครับ
ครบถ้วน
ครบอย่างน้อย
ยกนิ้วเลยค่ะชูคลองแหเราค่ะกรงนกนะคะเป็นความภาคภูมิใจของชาวคลองแหเช่นเดียวกัน
อย่าง
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านนิพนธ์บุญญามณีตลอดจนถึงท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ